สวัสดีครับ ต่อไปท่านผู้ชมจะได้ติดตาม คลิปวิดีโอของนักดนตรีวงโปงลางทุกคนกับกรุ๊ปชีวิตของเขาครับสกุปชีวิต ด้วยความทุกข์ยาก ชีวิตของพวกเขา จึงแดกแต่อ้อย วอนอาจารย์ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีต้นมะพร้าว ต้นขนุน และต้นอ้อย
นะไปลากกุญแจมาเข้าห้อง
หาเหลี่ยง นี่ครับต้นอ้อยเป็นต้นไม้ที่มีบุญคุณ สำหรับพวกเรา อาจจะไม่มีหลายต้นครับเพราะเรา
กิน
กิน
หมดแล้วครับ
น่าสงสารจริงๆมอนอาจารย์ธีรวัตรด้วยนะครับ
บอกกายให้เราไป
ไม่ปลูกต้นอื่นด้วยครับต้นมะม่วงด้วย ต่อไปขอให้ปลูกน้อยหนา
โธ่
ปลูกมะละกอและมะม่วง
ปลูกมะละกอขอให้ปลูกต้นมะเขียบด้วยนะครับ
ขอให้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วย ถ้าไม่มีให้ได้ฆ่ากินเลยล้มกินเลย
เอาปลามาปล่อยเห็ดปลาเดี๋ยว
เอาไม่กล้ากินเนี่ยพอดีอยู่เนี่ย เดี๋ยวครับ
สกุปชีวิต
ดูครับลูก
โชว์กินโชว์นะครับ
เกิดมา กินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกิน
มันอร่อยไหมครับกินอ้อยเนี่ย
มันก็ยังไม่แปลง ว่ามัน
แล้วแปรงฟันกันสักคนไหมครับเนี่ย
แรงแล้ว
มึงอะแปรงแล้วตัวยังไม่แปรง
ดี นี่น้อย
แม่ ออฟลืมพี่แล้ว
จะเป็นคนท่าจีบจบวันนอก
ดูแค่ภาคมัน
พวกเขากินเพื่ออยู่ครับถึงแม้มันจะไม่อร่อย พ่อแม่เขาพวกเขาของนี่นะครับคนที่กำลังกินอยู่ก็ไม่มี
เบิ่งอันว่าอร่อยแค่สวมเอาสวมเอา
โธ่ คนเสื้อแดงก็เหมือนกันครับพ่อแม่เอานำไปทิ้ง ส่วนคนเสื้อขาวครับ พ่อแม่ไม่อยู่ด้วยครับพ่อแม่รังเกียจพูดง่ายๆเลย เขาอยู่ยังไงเขาก็อยู่ได้ครับ วันหนึ่งจับคางคกมาทอดก็อยู่ได้แล้ว ไม่ขออะไรมากมาย แต่ทางนี้ขออ้อยหน่อย อ้อยกินหน่อย นี่คือ ลักษณะของอ้อยครับ ที่ฝานเปียกแล้ว
เอาสามขอเลย
มันจะเป็นอ้อยที่อร่อยครับเดี๋ยวผมลองกินคือวิธีการทำอ้อยกินของพวกเขา
ผ่านแผนหน่อย
ดูมีดแท่งใหญ่เหลือเกิน
อาจจะทำยากนิดนึงส่วนมีด ก็เป็นมีดสแตนเลสอย่างดีแต่ไม่รู้ว่าเขาใช้ หั่นผัก โอ้แม่เจ้าบอลอาจารย์ด้วยเลือดออกอีกแล้วหนึ่งแผล
ไม่คุยเนี่ย
เมื่อวานก็หนึ่งแผล
ออฟมึงกูมาเห็นตัวออฟ
อ้อยอยู่
แม่เอ้ย ถ้ามันมีบาทเลย
โอ้ยแบบ
เออเอ็ดก็ดู
แต่โอ้มึงเนี่ย
ดูละ
แม่เจ้าเมื่อวานมะพร้าวบาท โธ่วันนี้ อ้อยบาท
โหวันนี้แม่บอกว่าบาท
<laughs>
อีตักหน้าให้กูไหม
อย่าล้อเลียนชื่อพ่อแม่กัน
เอ๊ะ
เห็นเลือดไหมครับ
ก็ไปเรียน11 โมง เรียน11 โมง
มึงกิจกรรมตัวเขาปักไว้
ป้าเหรียญไล่แตกไล่ง่ายเลยเด้อ
โชว์
ครับประมาณนั้น
มีอยู่แทน
ไม่เห็น
อ๋อวันอาจารย์ช่วยเอามีดอิโต้มาให้นำมันค่อยได้ขาดเลย
เออมีดในตู้มีว่าแมนบอก
ตอนนี้พวกเราพากันหิวข้าวมากดูครับ สูบพร้อมเซียวโซ ไม่มีแม้กระทั่งเนื้อหนังเนื้อแต่กระดูก
ได้แล้ว
ดูแต่ละคนครับสภาพของแต่ละคน
ไม่อยู่
โชว์หน้าท้องหน่อยครับ
ไม่รู้ยังไม่มา
มีน้าทอง
ไม่มีอะไรเลย
นอกจากที่โม่
ไม่รู้เลย
โธ่อันนี้ยิ่งแล้วได้
นี่
วันจะมาที่อยู่เมื่อวานแกมาตอน
อันนี้
โอ
บ่าย้
ยไม่มีอะไรเลยร่างกายมีแต่กระดูก
ร่างกาย
ก็ไม่เจอ ไม่เจอที่มาท้องกับเพื่อนให้
ท่านผู้ฟังผู้ชมก็ต้องเข้าใจครับเพราะว่าผมเบ้าไทยบ่ท่อง
สองคุยกับได้ไหม คุยกับได้
ขนาดโทรศัพท์เขายังไม่มีใช้ครับเขาใช้โทรโข่ง
เขาใช้แต่บีบีกับโทรศัพท์ไม่มี
แล้วแกไม่รอหลาย
เวลาคุยกันไม่ได้คุยทางโทรศัพท์ดิ
แต่ต้องกรอบอะไร
บอลเก่งของมันซ้อมตอนเช้าคนมีอะไร
กดพิมพ์หมายเลขเอาดิ
น้ำแก้วเดียวกินด้วยกันทั้งวง น่าสงสารเหลือเกินครับ
อันนี้ครับไม่ใช่กล่าว
บ่
แน่ เขาใครทำ
ฝ่ายไหนไม่มีฝ่ายมาสนับสนุนเราเลย
เสียว่าเสียเมียเด้อบาท
ลายนี้ยิ่งแล้วได้ครับจะเดินไปกินหญ้าครับอ้อยก็หมด เขากำลังเดินไป
เอ๊ะนะ
เขากำลังมองหาหญ้าที่สวยงามที่สุด
เขาก้มลงแล้วก้มแล้วแล้วก็เขาก็กิน
มันอาจจะเป็นหญ้าที่พอดีสำหรับเขาก็ได้ครับแต่โอ้แม่เจ้าสายอะไร สายอะไรไหลลงมา
ใส่ลุง
ไอ้ยะ
ไอ้
สงสัยคงจะเป็นน้ำล้างหญ้า
สงสัยเขาล้างหญ้า เขากำลังล้างหญ้าครับ
นี่ได้งานไหม
เขาพร้อมแล้วพร้อมที่จะเคี้ยวหญ้าอย่างอร่อยอร่อย แต่ทำไม
การ์ดเต็ม
ไม่เต็มครับ สกุปชีวิตเราจะถ่ายเพื่อประท้วงอาจารย์ครับ ถ้าวันนี้อาจารย์ไม่มา ผม
ก็จะไม่
ชื่อนาย
จะไปเอง
ชิดพล ปุริศรี
วิธี วิธี
จะไม่ความมาเล่นที่นี่
ตลอดชีวิต
ไม่เพื่ออยากมา
ตลอดวันนี้ ตลอดวันนี้เห็นปะ
ถ้าอาจารย์ไม่มา ผมชิดพลปุริศรี จะไม่เล่นตลอดวันนี้
จะไปเล่นที่อื่นแทน
ผมจะกลับบ้านไปเล่นกองยาวเพื่อที่จะไปแห่ดูสาวๆโชว์นม
ไม่มีหรอกมันมาว่ะ
อย่ามาเถอะ
เฮ้ย
เยี่ยมเอาลูกผัวไปแล้วบ้านตู
ดากยากดากเนี่ย
ต้องหุ่นตูกับเอาผัวทุกคนมาแล้วเนาะ
พี่นะ
10 บาทครับ10 บาท
เอาไปกินไหน
เรียกสร้าง
บอกมากูนะแม่ออก
นี่ว่าเลยกูเสียเรียนครับมัน
กูแม่
เดี๋ยวล้างให้
ท่าแดงอะโชว์สกุปสกุปอ้าม
เอ๊ะมาหน่อยล้างให้
หน้าฉงชาเหลือเกินพ่อแม่มันก็ทิ้งอโด ไปดีๆเปลี่ยนเป็นปีเป็นคุยแล้วครับ
มาเอ๋มาสู้กัน วิ่งกัดข้ามตี
ติกระทายจ้าผู้อื่นว่าทายจากของจัก